สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ในชั่วโมงนี้นะครับสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยของเรา ซึ่งเป็นชั่วโมงที่ค่อนข้างที่จะ เหน็ดเหนื่อยแล้วก็สับสนพอสมควรนะครับ ดังนั้นนะครับไอสิ่งที่ผมพูดไปในหลายๆคลิปนะครับ อยากจะสรุปในคลิปนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าที่จริงแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านจะมี มุมมองนะครับที่แตกต่างนะก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ ทุกคนมีสามารถมีมุมมองที่แตกต่างได้ แต่มุมมองดังกล่าวนะครับ จะต้อง ประกอบไปด้วยเหตุผลนะครับ ที่ท่านมีลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ทำไมท่านถึงคิดแบบนั้น และบทสรุปของการคิดแบบนั้นน่ะมันมีอะไรรองรับบ้าง จุดมุ่งหมายในการที่จะพัฒนาไปสู่เป้าหมายก็คือการยกระดับ วงการฟุตบอลและทีมชาติไทยของเราเนี่ยมันต้องมีนะ นะครับ ดังนั้นนะครับไอ้สิ่งที่ผมพูดในคลิปที่แล้วผมอยากจะสรุปให้ท่านฟังง่ายๆนะอาจจะมีเพื่อนในหลายคนยัง เอาฟังไม่ค่อยเข้าใจนะ คือเรื่องราวของทีมชาติไทยตอนนี้นะให้ผมพูดชัดๆกระชับและพูดไม่ยาว นะครับ ที่ผมพูดยาวในคลิปที่แล้วและคลิปก่อนๆเพื่อที่จะให้เกิดรายละเอียด นะครับใครสามารถฟังเข้าใจได้ก็ถือว่าดีครับ คลิปนี้ขอพูดสั้นๆนะ ญี่ปุ่นนะครับเขาโอนตัวเสร็จเขาก็ไปบอลโลกครับ step แรกเลย พอเขาไปบอลโลกได้แล้ว สองสาม ครั้งนะ เขามีความคิดว่าทำอย่างไรเนี่ย ทีมชาติญี่ปุ่นของเขาเนี่ยจะได้ไม่ตกอันดับโลกอีกไม่ ranking ฟีฟ่าไม่ตกและต้องไปตลอดไป และพัฒนาข้างล่างด้วยเขาจึงทำ Japan Way ขึ้นมาครับ นะครับเข้าใจนะครับทำ Japan Way ขึ้นมาและในระบบ Japan Way คือการพัฒนานะครับอย่างเข้มข้น ภายในของเขา และใน Japan Way มันมีอยู่สี่ข้อนะที่เขาตั้งขึ้นมา ข้อที่หนึ่งพัฒนาทีมชาติชุดใหญ่ให้ดีที่สุดครับ ข้อที่สองพัฒนาทีมเยาวชนหรือพัฒนาภายในให้ดีที่สุด ข้อที่สามพัฒนาโค้ชให้มีทัศนคติดีนะครับแล้วก็มีปริมาณเพียงพอและมีคุณภาพ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สำคัญที่สุดก็คือการประชาสัมพันธ์ และการสร้างครอบครัวฟุตบอลให้ได้สิบล้านครอบครัวครับ การประชาสัมพันธ์ดังกล่าวคำว่าครอบครัวฟุตบอลคือ football family ของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีอยู่ในภาพของพีระมิดสองยอดและมีวงกลมครอบครัวฟุตบอลครอบไว้อยู่ พีระมิดสองยอดคือฝั่งสมัครเล่นและฝั่งมืออาชีพซึ่งมีฐานพีระมิดร่วมกันและทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องมีความเข้าใจและส่งพลังให้กัน นี่เป็นภาพรวมนะที่เป็นอุดมคติกว้างๆและเป็นอุดมคติใหญ่เป็นข้อเมนหลักของ Japan Way ซึ่งผมอธิบายไปแล้วว่าครอบครัวฟุตบอลไม่จำเป็นจะต้องเป็นกองเชียร์ครับทุกอย่างที่มีชีวิตมีลมหายใจเคลื่อนไหวได้ในวงการฟุตบอลนะ นะครับแม้กระทั่งผู้บริหารลงมาถึงนักเตะโค้ชทุกคนเน่ย เป็นครอบครัวฟุตบอลทั้งหมดครับจะต้องมี ความคิดนโยบายเชื่อมั่นนะครับและเดินทางไปในทิศทางทิศทางเดียวกัน นะครับพอพอทราบตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้อิชิกำลังทำอะไร อิชิใช้หลักการ Japan Way ครับ เต็มระบบเลยในในในการทำงานของเขาและมีวิธีการทำงานแบบคนญี่ปุ่นคือเขาทำงานด้วยการพัฒนา แต่ทีนี้ตอนนี้เขากำลังพัฒนาทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่ การพัฒนาดังกล่าวไม่ใช่การพัฒนาเพื่อมุ่งเป้าไปสู่ฟุตบอลโลก นะครับแต่เขาพัฒนาเพื่อจะให้เกิดรากฐานที่แข็งแกร่งที่จะไปฟุตบอลโลกได้อย่างแท้จริงด้วยการเปิดฐานอย่างกว้างครับให้กับวงการฟุตบอลไทยโดยการดึงนักเตะ ให้โอกาสหลากหลายขึ้นมาอย่างเต็มที่ นะครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเอาเข้ามารับ passion นะครับรับอุดมคติ แล้วกลับไปนะครับไปกระจาย passion เหล่านี้ลงไปในลีกลงไปในสังคมฟุตบอลไทยให้ได้มากที่สุด จากนั้นนะครับเมื่อคุณภาพนั้นนะครับดีแล้วเขาก็จะเก็บเกี่ยวขึ้นมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคต แต่ทีนี้นะครับผมนึกสรุปว่า สี่ข้อนะที่ผมพูดไปอิชิกำลังทำข้อสองครับ อิชิไม่ได้ทำข้อหนึ่ง เพราะอะไรครับเพราะ Japan Way เกิดหลังฟุตบอลญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลกแล้ว ตอนที่เขาดิ้นรนจะไปฟุตบอลโลกครั้งแรกของญี่ปุ่นเนี่ยเขายังไม่มี Japan Way ครับ เขายังไม่มีระบบการพัฒนาที่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นเรื่องเป็นราวที่เป็นปฏิญญาในลักษณะ Japan Way เขาใช้วิธีการโอนตัวบราซิล เขาใช้วิธีการทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟุตบอลเขาสามารถไปฟุตบอลโลกให้ได้ครั้งแรกก่อน เช่นเดียวกันคล้ายๆกันกับอินโดนีเซียตอนนี้ที่กำลังดิ้นนะครับ ดิ้นล้มดิ้นตายจะไปฟุตบอลโลกให้ได้ โดยตัดขาดทีมชาติชุดใหญ่เขาเป็นระดับโปร นะครับออกจากการพัฒนาภายในโดยสิ้นเชิง วิสัยทัศน์ของ นะครับเอริกโทเฮีย ท่านนายกสมาคมฟุตบอลอินโดนี่ถูกต้องครับ แต่วิธีการน่ะ ผิดครับผมไม่เห็นด้วยคือการโอนตัวลูกเสี้ยว ในระดับชั้นปู่ย่าตายายถ้าพูดเรื่องนี้ไปแล้วท่านเข้าใจในในระบบฟุตบอลที่ฟีฟ่าให้กำหนดมาให้ใช้รุ่นปู่ย่าตายายในระยะหลังเนี่ย และท่านเข้าใจคำว่าลำดับชั้นปู่ย่าตายายและท่านเข้าใจกฎหมาย ของพรบสัญชาติไทยว่าไม่ได้จะต้องได้เฉพาะชั้นพ่อแม่ มันผิดกฎหมายไทยแล้วถ้าท่านเข้าใจตรงนี้ท่านจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูด แต่ประเด็นปัญหาว่าท่านไม่เข้าใจทุกส่วนที่ผมพูด นะครับและท่านรีบตัดสินใจในการมอง ว่าเป็นการพูดอย่างไม่มีที่มาที่ไป ผมพูดทุกอย่างมีที่มาที่ไปทั้งหมดและเป็นหลักเหตุผลที่มันยึดโยงกันทั้งหมดครับ มันจะถูกหรือผิดก็ตามแต่ แต่นะครับคนเราคิดไปซ้ายก็ได้คิดไปขวาก็ได้จริงครับแต่การคิดไปซ้ายเป็นลบคิดไปขวาเป็นบวกเนี่ยมันจะต้องมีเหตุผลรองรับที่เป็นจริงที่สุด ผมจะเรียกว่าความแม่นยำที่สุด สิ่งที่อิชิทำตอนนี้ เราจะคิดไปทางลบก็ได้ บางคนคิดถึงขั้นว่าอิชิจะทำให้ฟุตบอลไทยสู้ฟุตบอลญี่ปุ่นไม่ได้ไปตลอดกาลหรือไม่ บางคนก็คิดว่าอิชิอยากจะกลับบ้านบางคนก็คิดว่าอันนั้นคือคิดไปในทางที่ลบ คำว่าลบไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ลบก็คือมันไม่ได้สร้างสรรค์อะไรที่เป็นลักษณะที่มีฐานพื้นฐานที่เป็นจริง เราเดาทั้งนั้น แต่สิ่งที่ผมพูดไปทางบวก ก็คือที่มาที่ไปผมพยายามนั่งวิเคราะห์ว่าทำไมอิชิคิดแบบนี้ ผมก็มาถึงบางว่าว่าอ๋อเขากำลังพัฒนาฟุตบอลไทยไปในรูปแบบของ Japan Way ที่แท้จริงตอนเนี้ย ที่เขาพยายามบอกมาดามแป้งและบอกท่านทุกคนว่าต้องอดทนนะ อดทนรอให้ได้ และสักวันหนึ่งอ่ะ สิ่งที่เขาหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป ดึงกลับเข้ามาเนี่ยปรับปรุงพันธุ์หว่านลงไปเนี่ย มันจะเจริญเติบโตเต็มเต็มนาข้าวเรา และวันนั้นน่ะทีมชาติไทยจะแข็งแกร่ง แต่ที่นี้นะครับ สิ่งที่อิชิทำตอนนี้ผมมีข้อข้อแย้งอยู่นิดหนึ่งข้อตำหนิอยู่นิดหนึ่งว่า นักเตะไทย ทีมชาติไทย นักเตะไทย ทีมเยาวชน ทีมในลีกของไทยไม่เหมือนกับญี่ปุ่น คุณภาพนักเตะเราไม่เหมือนกับญี่ปุ่น จุดเริ่มแรกเนี่ยไม่ใช่ว่าพัฒนาเยาวชนแล้วญี่ปุ่นจะได้เงินได้ทองสร้างอะคาเดมี่นะ สิ่งที่ทำให้เขาได้เงินได้ทองได้แรงเหวี่ยงมหาศาลคือการไปฟุตบอลโลกครั้งแรกของเขา ซึ่งเขาต้องทุ่มเป็นทุ่มตาย ถ้าท่านจำได้ผมพูดถึงเรื่องการสร้างสะพาน ว่ามันต้องมีคนกล้าตายคนหนึ่งลงไปปักไม้อันแรกในน้ำอะ เขาใช้วิธีการโอนตัวไง เขาใช้วิธีการเอานักเตะนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกสรรพกำลังพุ่งไว้ให้ได้ก่อน ทะลุกำแพงไว้ได้ก่อน ผมเคยสร้างนะครับ บันไดลงหน้าผาที่สูงมาก ซึ่งด้านล่างนะครับ เป็นต่างประเทศเราไม่สามารถจะเข้าไปได้ เราจะลงได้ทางหน้าผาเท่านั้น ผมต้องให้ คนคนหนึ่งอ่ะ กล้าตายนะ ลงไปเอาสว่านเจาะหินนะครับโรยตัวลงไปในหน้าผาเอาสว่านเจาะหิน ใช้น้ำยาอีพ็อกซี่ แล้วก็เสียบเหล็กไว้ก่อน อันหนึ่งนะ เพื่อที่จะเชื่อมทำให้เกิดโครงสร้างในการไต่ลงไปทำบันไดได้ พอจะมองเห็นภาพนะครับ นะครับ เหมือนการปฏิสนธิ นะครับ ถ้าไม่ไม่มีเจ้าตัวเก่งเนี่ยไป เข้าไปได้เนี่ย มันเกิดเป็นคนไม่ได้ครับ มันต้องมีหัวหมูทะลวงฟันนะ ถ้าพูดตรงๆอ่ะ มันต้องไปก่อน เมื่อคุณได้ชัยชนะแล้วบำเหน็จบำนาญมันจะกลับมาครับ ก็คือสปอนเซอร์ก็คือความนิยม ก็คือแรงศรัทธา ซึ่งผมเคยพูดในปีที่แล้วนะครับ ถ้าใครฟังคลิปเกือบพันคลิปที่แล้วผมผมผมพูดว่าพี่เจหรือนักเตะอย่างโกอุ้มอย่างนะครับนิโคลัสมิเกลสันจะต้องไปฟุตบอลโลกให้ได้ เอารถกระบะเก่าๆไปใส่ลูกฟุตบอลกลับมาให้เด็กๆเราที่บ้าน เอาเสื้อนะครับ ชุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสื้อของลีกเอิงนะครับ เสื้อของ พรีเมียร์ลีกนะครับบุนเดสลีกามาให้เด็กๆเราใส่ แล้วก็เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ต้องทำก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นอินโดนีเซียก็จึงพยายามพุ่งไปบอลโลกให้ได้ และจิตใจที่ฮึกเหิมนี้มันจะไปสร้างพลังทั้งเยาวชนเขาเห็น passion ของทีมชาติชุดใหญ่ เห็นวิธีการเล่น เห็นเทคนิคฟุตบอล สปอนเซอร์เขาก็ควักพร้อมจะควักจ่ายพันล้านหมื่นล้านให้เพราะเห็นผลงานแล้ว นี่มันคือโลกแห่งความเป็นจริงครับ ญี่ปุ่นไม่ได้สร้าง Japan Way เสร็จค่อยไปบอลโลก ญี่ปุ่นไปบอลโลกเสร็จถึงมาสร้าง Japan Way ไปทั้งสองสามครั้งครับ เขาถึงทำปฏิญญา Japan Way ขึ้นมา ถึงเป็น Japan Way หรือระบบญี่ปุ่นที่เราเห็นณวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำตอนนี้อิชิทำเนี่ยไม่ผิด ทำถูกต้องแล้วตามระบบ Japan Way เป๊ะเลย แต่สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย คือการแยกส่วนระหว่างการพัฒนาภายในกับทีมชาติชุดใหญ่ออกจากกันอย่างเด็ดขาด ทีมชุดใหญ่ต้องเป็นทีมโปรเท่านั้น เหมือนญี่ปุ่นนะครับ โอนบราซิลมาที่จะไปบอลโลกครั้งแรกของเขาอะ ทีมโปรของเราก็ต้องเป็นนักรบรบจริง นะครับ มีนักเตะอยู่ยุโรปเท่าไหร่ต้องกวาดมาให้หมด แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าสโมสรในไทยลีกของเรายิ่งใหญ่กว่าโอลิมปิกลียงยิ่งใหญ่กว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิ่งใหญ่กว่าลีกสเปนลีกเยอรมันเนี่ย ก็เอานักเตะในไทยเรา แต่เราไปเจอซาอุดีอาระเบียเจอกาตาร์ เจออุซเบกิสถานนะครับ เจอหลายๆทีมอย่างญี่ปุ่นเกาหลีแล้วเราหมอบมาหรือเปล่าที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่จำเลยครับทำไมเราไม่จำครับ ผมถึงบอกว่านักเตะไทยกับนักเตะญี่ปุ่นมันต่างกัน ลีกไทยกับเจเจเจลีกมันก็ต่างกันเพราะเขาพัฒนาจากระบบ Japan Way มา ยี่สิบ ปีแล้วครับ ญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลกมาแล้ว ยี่สิบ กว่าปี Japan Way มีมาแล้ว ยี่สิบ ปี เขาพัฒนาเยาวชนเขามา ยี่สิบ ปีแล้วด้วยเงินมหาศาลด้วยแรงหนุนนะครับเพราะฟุตบอลเขาไปบอลโลกได้ ชัดเจนนะครับ และตอนนี้อิชิกำลังใช้วิธีการแบบ Japan Way ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เกิดหลังการไปฟุตบอลโลกของทีมชาติญี่ปุ่น ท่านเห็นการแยกส่วนชัดเจนมาแล้วทีนี้ตอนนี้นะ นักเตะญี่ปุ่นทั้งทีมอ่ะ เขาเอานักเตะมาจากยุโรปครับ เขาไม่ได้ใช้นักเตะในเจลีกเลยหรือใช้น้อยมาก ทีมชาติเขาอะนะครับ นี่เองเป็นจุดสรุปบทสรุปนะครับว่าอย่าเรียกเอราวันกาดิเย่มาติดทีมเยาวชนเด็ดขาด เพราะอะไรครับ ท่านจะเรียกมาเพียงเพื่อให้อิชิสเกลอะ หรือท่านเรียกมาอยากจะได้เหรียญทองซีเกมเพื่อจะนะครับส่งผลงานให้กับการกีฬาหรือว่า ผมคิดว่ามันมันมันไม่ถูกนะ เพราะว่าจริงทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์เพื่อการพัฒนานะครับ ผมที่พยายามพูดผมพูดบ่อยๆนะมันจะทำให้ท่านเริ่มเข้าใจอ๋ออันนี้มันมันเป็นกีฬาสมัครเล่นนะ โอ้อันนี้มันเป็น part กีฬาอาชีพนะ กีฬาอาชีพนะถ้าเรามองเห็นชัดๆเลยนะครับ ก็คือกีฬานะครับที่แข่งขันโดย คนที่เล่นกีฬาเนี่ยเป็นโปรเท่านั้นคือเป็นมืออาชีพเท่านั้น นะครับและสามารถรบจริงได้ ทัวร์นาเมนต์ที่เรากำลังเจอตอนนี้คือทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์หลักของฟีฟ่านะครับ แต่ตอนนี้อิชิกำลังใช้นักเตะในการพัฒนาในการไปเล่นในทัวร์นาเมนต์จริงเขา เหมือนเราปล่อยนักมวยสมัครเล่นเนี่ย ถอด head guard ออกแล้วคือไปต่อยมวยอาชีพมา กับนักมวยที่สหรัฐอเมริกาในการชิงแชมป์โลกอ่ะ ก็โดนน็อกสิครับ ก็โดนน็อกสิครับแบบเนี้ย เวลาเราดูฟุตบอลไทยเราเหมือน เราเอานักมวยสมัครเล่น แชมป์ซีเกมหรือแชมป์โอลิมปิกเราเนี่ยถอด head guard ออก ขึ้นไปต่อยกับนักมวยแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี ของสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทีนี้นะครับ ไอ้สมัครเล่นก็สมัครเล่นไปครับผมไม่ได้ขวางนะ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเราไม่ทำทีมชาติไทยเป็นทีมมืออาชีพจริงๆระดับโปรระดับยุโรปอะฝีเท้าแบบยุโรป ญี่ปุ่นนะฝีเท้าก็ระดับยุโรปนะครับ ไม่ใช่ฝีเท้าแบบญี่ปุ่นนะ ทักษะหรือว่าคลาสบอลเขาอยู่ในระดับยุโรปนะครับ คลาสบอลเขาอยู่ในระดับโลกนะครับ ไม่ใช่คลาสบอลเขาเป็นระดับญี่ปุ่นไม่มีครับระดับญี่ปุ่นไม่มีนะ เพราะว่าตอนนี้นะ ทรัพยากรนักเตะของเขาเนี่ยเป็นญี่ปุ่นก็จริง นะครับแต่ skill ทักษะ passion เขาได้มาจากยุโรป โดยที่มีนะครับมดงานที่ทำงานอย่างหนักในญี่ปุ่นในการเสาะหาแท็กติก ในการที่จะทำให้นักเตะระดับโปรเหล่านี้เนี่ยใช้แท็กติกในการแข่งขันกับทีมระดับโลกได้ครับ มันเป็นภาพอย่างนั้นส่วนการพัฒนาภายในมันก็อีกส่วนหนึ่งครับ ผมต้องบอกว่า เอาทีมชาติไทยของเราเนี่ยระบบอีชีเนี่ย ลงไปไว้ที่ ยู ยี่สิบสาม และห้ามเชื้อนี่ระบาดขึ้นมาทีมชุดใหญ่เด็ดขาด เพราะทีมชาติไทยชุดใหญ่เราต้องแข่งกับทีมได้ทั่วโลก เพื่อนมาคอมเมนต์ถูกต้องแล้วครับ มีนักเตะในยุโรปอย่างเอราวันอย่างจูดเบลอย่างหลายๆคนอีริคคาวอย่าไปพูดถึงครับเขาไม่มาหรอกครับ สรุปเป็นสั้นอีริคคาวเขาไม่ได้มี passion จะมาเตะให้ทีมชาติไทยหรอก นะครับเขารักเมืองไทยแต่เขาไม่ได้มีเป้าหมายกลับมา จูดเบลเนี่ย คิดอย่างละเอียดกำลังวางแผนชีวิตอย่างละเอียดมีโอกาสจะหวนมากับทีมชาติไทยถ้าเราเจรจาดีๆพูดดีๆ และมีนะครับ แผนงานที่ชัดเจนทำให้เขารู้สึกว่าเราพัฒนาทีมชาติได้อย่างถูกต้องจูดเบลน่าจะมาและจูดเบลจะมีค่าอย่างยิ่งกับทีมชาติไทย เพราะเขาคือศูนย์หน้าตัวเป้า คนหนึ่งนะ ที่ดีที่สุดคนหนึ่งอ่ะ ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในรุ่นเยาวชน รวมทั้งซินวาแม็กเซสนะครับ เขาคือ wonderkid อนาคตเขาน่าจะเป็นเบอร์ top ๆของของลีกอังกฤษและอาจจะติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ด้วย เอราวันกาดิเย่คือนักเตะอนาคตของโอลิมปิกลียง สักวันหนึ่งนะเขาจะเป็นอนาคตของโอลิมปิกลียงเช่นเดียวกัน เราเอานักเตะที่โปรไฟล์แย่กว่านี้มาติดทีมชาติเรามากมาย แย่ระดับไหนครับแย่ระดับเทียบกันไม่ติดเลย เราบอกว่านี่คือเด็กไทยนะแล้วเอราวันเขาก็เด็กไทยนะครับ เป็นเด็กที่ไหนแล้วครับเอราวันนะ ท่านต้องอ่านกฎหมายรู้เรื่องนะแล้วท่านต้องเข้าใจเรื่องนี้นะผมผมผมพยายามพูดเรื่องเมนเรื่องเข้าใจมามาทั้งหมดเลย นะครับ มีคนบอกว่าทำไมคุณเก่งขนาดนั้นแล้วใครจะมาฟังคุณคุณทำไมไม่สมัครนายกเอาสิครับสมัยหน้าเอาเงินไปผมสิบล้านนะผมจะสมัครลงนายกอะ นะครับ ผมพูดเล่นนะ ไอ้ที่ผมพูดเนี่ย มันมีอะไรจะ มันมีอะไรที่ที่สงสัยคุณถามได้เลยนะคอมเมนต์นะ แต่ผมจะตอบเลยว่าเพราะอะไรอ่ะ ที่ผมพูด ไม่ใช่ว่าผมมาพูดว่าเก่งแล้วผมไม่พูดแล้วใครจะพูดเลยครับ ถ้าคุณถ้าคุณมาดูละเอียดแบบผม คุณก็จะพูดแบบผมเหมือนกัน นอกจากคุณจะไปบิดความจริงนะแล้วพูดไปเรื่องอื่นนะ ทำแบบนี้ใช่ไหมฟุตบอลไทยเราจะได้ไประดับเอเชีย นะครับ Japan Way ก็ Japan Way อยู่ในใจเราอยู่แล้วครับ อิชิอิมาทำทีมชุดใหญ่ก็ได้ แต่เอาระบบของอิชิไปใช้ใน ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบสามเขาไม่สนใจหรอกครับว่าคุณจะเอาใครมาติดทีม ยู ยี่สิบสามอะ แต่ถ้าเกิดคนไทยสนใจว่าเออถ้าติดแบบนี้มันจะไม่ได้แชมป์ เอ เอฟ เอฟ นะมันจะไม่ได้แชมป์ซีเกมก็เรื่องคนไทยกลุ่มนั้นครับ ก็เรื่องของคนไทยกลุ่มนั้น แต่ผมคิดว่า ยู ยี่สิบสาม ควรจะใช้การหมุนเวียนนักเตะสักร้อยสองร้อยคนเป็นพันคนได้ยิ่งดี เพื่อจะให้ passion speed บอลเทคนิคเนี่ยกระจายลงไปในลีกกระจายลงไปใน ในทีมที่เขาสังกัดอยู่นะ ระบบนี้ควรจะอยู่ที่ ยู ยี่สิบสาม แต่ชุดใหญ่จะต้องไม่เอานักเตะมาพัฒนาแบบนี้ จะต้องเรียกนักเตะจากยุโรปมาในฝีเท้าที่ดีโปรไฟล์ที่สูงกว่า เราต้องยอมรับระดับฟุตบอลหรือโปรไฟล์ฟุตบอล เราต้องยอมรับ ก่อนที่นักเตะอย่างนิโก้นิโคลัสเมเกลสัน ก่อนนักเตะที่เขามีฝีเท้าดีอย่างเอเลียสตอลอแบงค์สุพนัทเหมือนตา สุภโชคสารชาติเจชนาทิพย์ เบนเดวิดหลายคนน่ะที่เขามีฝีเท้าที่ออกมาในทิศทางที่เป็นฟุตบอลสมัยใหม่และพัฒนาแล้วเนี่ยที่เขาขึ้นสู่ระดับเอเชียหรือกึ่งเอเชียแล้วเนี่ย จะบาดเจ็บ จะจะหมดแรงที่จะช่วยทีมชาติไทยต่อไปเพราะมันแบกเกินไป เพราะทีมเราไม่ลงตัวสักที มันจะกลายเป็นปฏิปักษ์ในคำว่าเราต้องการฮีโร่เลยซึ่งผมพูดมาตลอดว่าฟุตบอลไทยมันต้องไม่มีฮีโร่ มันจะต้องช่วยกันทั้งทีมเล่นกันทั้งทีม แต่ตอนนี้เราพัฒนาอยู่ในระดับ ยู ยี่สิบสาม ได้ไหม แต่ชุดใหญ่อะเล่นกันทั้งทีมครับไม่มีฮีโร่แต่ต้องเป็นนักเตะโปรทั้งหมด ที่มีคุณภาพมี basic ฟุตบอลที่สูง เราต้องตัดเกรดเลยถ้าไม่ได้เกรดนะครับในระดับ สามจุดห้า ถึง สามจุดแปด ถึง สี่ ขึ้นไปเนี่ย สามจุดห้า เนี่ยตัดเลย ถ้าไม่ได้เหลือนักเตะเก้าคนก็ให้เตะแค่เก้าคนครับ ถ้าเป็นผมนะ ลงสนามเนี่ยทีมชาติไทยส่งแค่เก้าคนครับเพราะฝีเท้าได้แค่เก้าคน ที่เหลืออีกสามคนไม่ต้องลงแพ้ก็มันแพ้อยู่คาสนามนั่นแหละ ถ้าระดับฝีเท้าต่ำกว่านี้เกรดต่ำกว่านี้ไม่ให้ลงสนามในนามทีมชาติไทยครับ ถ้าทำแบบนี้จะได้ใจคนไทยทั้งประเทศ และเราไม่ได้ใช้ระบบฮีโร่นะเพราะทุกคนเป็นนักเตะเกรดเอเชียหมดเป็นนักเตะเกรดยุโรปทั้งหมด เขาเล่นแล้วเขาจะไม่เหนื่อยครับ และมันจะดูดีและมันจะสามารถมีคุณภาพในการเอาชัยชนะ ถ้ามีเก้าคนก็เอาแค่เก้าคนลงสนาม อีกสามคนเนี่ยฝีเท้าไม่ถึงตัดออกครับ ถ้าครึ่งหลังไม่มีตัวเปลี่ยนเหลือเจ็ดคนก็เปลี่ยนออกมาสองคนครับเตะแค่เจ็ดคนครับทีมชาติไทย ชัดเจนไหมครับในอุดมคติผมอะ นี่คือการสร้างทีมโปรครับที่ผมอยากจะพูดให้ท่านรู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้ และสิ่งที่ผมพูดทุกอย่างไม่ได้โมเมคิดขึ้นมาพูดเอง ถ้าท่านสงสัยเรื่องอะไรถามผมได้ในคลิป และไม่จำเป็นนะครับจะต้องมาเอาหลักการของผมไปทำหรอกครับ ถ้าท่านเดินมาแล้วท่านได้ยินอะไรบางอย่างที่มีเหตุมีผลท่านไม่ทำก็เรื่องของท่าน ท่านไม่ทำก็เรื่องของท่านครับถ้าท่านอยากจะงมโข่งมันมืดแบบนั้นท่านก็ทำต่อไป แต่สิ่งที่ผมทำผมสิ่งที่ผมพูดเพราะผมรักฟุตบอลไทยและผมเชื่อว่ามีคนที่ฟังช่องผมอีกนับหมื่นคนเนี่ย ที่เขาอยากจะได้ข้อมูลเหล่านี้และผมจะพูดต่อไปในรายการของผมเพื่อแฟนบอลไทยเพื่อครอบครัวฟุตบอลไทยทุกคนครับ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้า กำลังใจความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football, we are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth, products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเรา จะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with the hard hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our hard hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.